ของจริงอ่ะ วันนี้คือเอ่อที่บ้านทับกิจใต้ครับ ทับกิจใต้ทับกิจใต้ หน้าคล้ายพี่เติ้ลเลยค่ะ อ้าวไปเปรียบไปเปรียบให้เหมือนไอ้เติ้ลซะละ
ฮะ
แสดงว่าอยู่กับมันบ่อยเกินไป ช่วงทำมาหากินครับพี่แนท
สวัสดีครับ
ใช่ครับขอบคุณระบบติ้งหนึ่งพันบาทด้วยขอบคุณครับ
สวัสดีครับทุกคนมันจะติงก็ฝากนะว่า
เอ้ยน่าจะเป็นพี่ทุเรียนนะครับขอบคุณมากๆเลยครับผม มาส่งกำลังใจให้พี่แนทขอบคุณนะจ๊ะกำลังใจจ๋า
ด้วยนะครับขอบคุณนะ
ตองสามมาแล้วทุกคนครับผมตอนนี้เหลือตอง
ถ้าจริงแล้วก็บอกด้วยนะครับ
เหลือตองสอง
จะได้รู้ว่า
ตองหกตองเจ็ดตองแปดตองเก้า
ติ้งมาให้แล้ว
รักที่สุดขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ฉันก็รักเธอนะ
สวัสดีคุณพี่ใหม่ครับพี่ใหม่สวัสดีครับ
ฉันก็รักเธอนะ วันนี้ออนพร้อมก็เลยใช่คือทุกคนอะ
สวัสดีครับพี่เล็กสวัสดีพี่เอ็มสวัสดีพี่เนสสวัสดีทุกคนนะ
คือมันมีกฎไงทุกคน คือเราจะบอกว่า ในคณะมันมีกฎตรงที่ว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย
สวัสดีทุกคนที่เข้ามานะ
บางครั้งบางทีเราจะทำงาน แล้วเราก็ต้องมีมีความม
เรียบร้อยอะไรอ่ะเรียบร้อยคือ
ี การทำงานอย่างมีคุณภาพอะ
อ๋อติ้งมาแล้วอ่ะ
ตองสามไปแล้ว ขอบคุณแม่ครูครับขอบคุณครับ
จริงปะเนี่ยพี่โค้ก
การทำงานแบบมีคุณภาพอะ
ขอบคุณครับ
มันก็ต้องมีการคุยกัน มันก็ต้องมีการเตรียมตัวใช่ไหมครับ เตรียมสมอง พักสมอง
เท่าไหร่
เพื่อให้เราออกมาทำงานให้ดีที่สุด
เดี๋ยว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 เข้าไปดูเดี๋ยวเข้าไปดู
คุณแม่เลยตั้งกฎมาว่า
ว่าเท่าไหร่
ถ้าหากแม้ว่า เอ่อแต่งหน้าห้ามไลฟ์สด กรณีห้ามไลฟ์สดเพราะว่า เราต้องการให้ลูกน้องให้ทุกคนอะเตรียมตัวให้พร้อมก่อนจะทำงานแต่พอหลังจากแต่งหน้าเสร็จแล้วจะไลฟ์สดก็จะไม่ว่ากัน
สวัสดีครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับขอบคุณพี่
แต่แต่พอหลังจากแต่งหน้าเสร็จแล้วเนี่ยส่วนใหญ่มันก็จะแต่งหน้าเสร็จเสร็จแล้วก็คือต้องเตรียมตัวรำแต่งตัวนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
พี่ มีชื่อ สวัสดีครับ สวัสดีคุณแม่แม่สวัสดีครับ
มันก็ต้องทำงานกันอยู่แล้ว และแต่อันนี้ลูกน้องก็เลยบอกว่าพอถึงงานปุ๊บก็ทุกคนจะมาถึงงานไวขึ้นเพื่อมาไลฟ์คุยกับท่านผู้ชมก่อน
สวัสดีคุณพี่เมครับขอบคุณสำหรับการติดตามนะ สวัสดีพี่เกตสิริ
แล้วก็มาฝากระบบติดกับท่านผู้ชม
สิ
ผมว่ามันก็เป็นเรื่องที่ดีนะ
สิริรัตน์นะครับพี่เกตสิริรัตน์
ถือว่าถือว่าทุกคนจัดสรรเวลาได้ดีได้โอเค
ครับ
ใช่ครับผม แต่เราก็มีกฎแหละว่าถ้าหากแม้ว่าใคร
สวัสดีครับ
รันคำสั่ง
ใช่
นะครับรันคำสั่ง ตอนที่ไลฟ์ตอน แต่งหน้าก็จะเสียสองร้อยอย่างเมื่อคืนก็เติ้ลโดน
พี่เติ้ล
บิวโดนนะครับ เติ้ลโดนบิวโดน แล้วโดนโดนเป็นช็อตที่ขำมากคือ บิวเขาแกล้งถามหนูว่า พี่หนูเฮ้ยขอบคุณตองสองครับ ใครตองสองมาเนี่ยขอบคุณครับ เหลือตองหกตองเจ็ดตองแปดตองเก้านะ เออ
ขอบคุณคุณพี่
เขาบอกว่าพี่บิวพี่บิวถามพี่นุพี่นุไลฟ์เหรอหนูขอแกล้งอ่ะเออ
น้ำนึ่งด้วยนะครับ
แล้วบิวเขาก็กดไลค์พอกดไลค์ปุ๊บเขาก็โดนเลย <laughs> จริงทุกคน อันนี้เป็นอะไรที่ฮามากเขากดแล้วเขาก็โดนเลย
อยากจะมาฝากระบบติ้งด้วยนะครับใครที่แบบ สงสารผมสงสาร
แล้วเขาก็โดนเลย
นะครับฝากด้วยนะเพราะว่าผมต้องมาหา อ่าค่าที่พัก
แล้วเติ้ลเติ้ลก็โดนเหมือนกันเพราะว่าเติ้ลมันเชื่อหนู
แปดร้อยบาท นะครับ
ขอบคุณน้องกวางตุ้งด้วยครับผมขอบคุณนะครับ
ใช่ใช่พี่แนนนั่งอยู่ข้างหลัง
เดี๋ยววันนี้น่าจะเดี๋ยววันนี้รอรอน้องบิวมาก่อนแล้วเดี๋ยวน่าจะมีโชว์ใหม่ให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ
ไปนอนก่อนนะโอเคครับฝันดีครับพี่โบวันนี้
มาสิครับน้องออยจะไม่มาได้ไงล่ะครับน้องออยต้องมาทุกงานอยู่แล้วเพราะน้องออยเป็นนางเอกคู่พี่นัทนะครับเป็นนางเอกประจำทีมงานนะครับผม
ฝันดีครับพี่โบพักผ่อนนะพี่นะ คืนพี่ เมื่อคืนได้นอนปะเนี่ย
ตองสองแล้ว
นอนก่อนนะพักผ่อนนะพี่นะเป็น่ห่วง
เอ อเหลือตองหกตองเจ็ดตองแปดตองเก้าครับเหลือตองใหญ่ๆครับผมเหลือตองหกตองเจ็ดตองแปดตองเก้าครับ
สวัสดีพี่น้ำสวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้เดี๋ยวต้องรอต้องรอครับทุกคนต้องรอต้องรอต้องรอทางเจ้าภาพชี้แจงว่าจะได้เรื่องอะไรนะ ผมก็เล่นได้ทุกเรื่องแหละ
น้องมอสพี่น้ำพรุ่งนี้เจอกันนะครับโอเคครับเจอกันครับพี่น้ำสวัสดีเจอกันครับ
ขวัญก็มาครับน้องขวัญก็มา คือ อย่างกรณีของน้องขวัญเนี่ยบางท่านบอกว่าทำไมวันนี้ขวัญมาทำไมวันนี้ขวัญไม่มาน้องขวัญจะเป็นอย่างนี้ครับที่เราคุยกันไว้ก็คือตกลงไว้ว่าน้องขวัญเนี่ยมาได้ทุกงานเลย
หลับไปแป๊บเดียวโอ้โห
แต่ถ้าวันไหนก็ตามที่ทางคณะสมยศลูกอ่างทองเขามีงานเนี่ย
พักผ่อนนะพี่นะ พักผ่อนเยอะๆนะ
และถ้าเป็นงานที่อ่ะถ้างานเล่นครึ่งคืน
เป็นห่วงนะเป็นห่วง
เลิกตีหนึ่งน้องขวัญเรามีงานอีกวันหนึ่งน้องขวัญก็จะมาได้แต่ถ้าวันไหนก็ตาม
สุขภาพ ขาดนะพี่นะ เค เอฟ ซีจัดให้พรุ่งนี้จริงปะ ขอบคุณครับพี่นะ
ที่ งานของสมยศลูกอ่างทอง
น่ารักมาก
เล่นถึงเจ็ดโมงเช้า
น่ารักมาก เลิฟเลย
และเช้าวันนั้นเรามีงานของรุ่งฟ้าน้องขวัญก็จะมาไม่ได้เพราะเดินทางไม่ไหวเราตกลงกันไว้อย่างนี้นะครับ
ขอบคุณครับพี่น้ำสวัสดีขอบคุณครับ
ไปซื้อของมาเลยเขาชิวๆอยู่แล้วสวัสดีพี่ณภัทรครับพี่ป้อไม่ได้มานะครับเพราะพี่ป้อรถเสียด้วยนะครับ วันนี้เล่นที่ทับกิจใต้ครับผม
จัดไปพี่น้ำสวัสดี
วันนี้เล่นที่ทับกิจใต้เราเราจะเจอเรนูไหม
พรุ่งนี้ เอ่อ
ชุมแสงเนี่ยเราจะเจอ
กรุงเทพครับเขตสายไหมครับ
นางเรนูไหม แล้วแม่ผมเขาเขาชอบดูละครเรื่องเรนูและเรนูอยู่ทับกิจใต้
ฝากด้วยนะครับวันนี้ อ่าวัด
ถึงงานแล้วครับ
อุ้ยสวัสดีครับ
มาค่ะครับผมผม
ไม่
ทานเรียบร้อยแล้วครับมาถึงแล้วก็ไปหาทานตรงข้างหน้าเลยครับมันทานร้านตามสั่งง่ายๆเลยครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ คือนั่งอยู่ข้างหลัง
วันนี้ต้องรอดูครับว่าจะเรื่องอะไรครับพี่ณภัทรขอบคุณคุณอภิชยาด้วยครับผมเมื่อคืนสนุกมากกว่าขอบคุณครับมอสเปิดประตู
ก็เดิน
เอารองเอารองเท้าน้ำใหม่อยู่เปิดไงวะ
รองเท้าตัวใหม่เหรอ
คู่ไหนอะ
สีขาว
นี่เหรอ
ใช่ใช่
นี่คือ
ขายซื้อมาเก้าสิบสี่บาท
แจ๋วเลย
ขายให้หนึ่งร้อย
ซื้อไปเถอะ
<laughs> เป็นยังไงอ่ะ
เสียงใครนะเสียงหญิงครับกดกดกดข้างนอกอะดึงทีเดียวดึง ดึงเออปล่อยเลย นั่นแหละ
เออ
นี่อันนี้ผมชอบมากเลยเมื่อคืนนี้ผมได้ลาบูบูตัวนี้มา
ก็เลยอ่าแล้วไม่มีรถขับเพิ่งทักไปตลาดครับ
ลาบูลาบูบูพร้อมเสื้อผ้าขอบคุณนะครับแฟนคลับ FC ที่ให้มาด้วยนะครับ
พี่นาพักก็ติดตามครับสวัส คุณเอวิตา
โยนเขาก็เป็นโจ๊กเอวหวานนะครับทุกคนเป็นโจ๊กแบบแนวแบบแนวแนวสาย comedy ครับเราก็จะยิง character แต่ละคนว่า
ขอบคุณคุณพี่
ต้องเป็นยังไงอะไรประมาณยังไงอะไรครับ
เอ่อพี่โบด้วยนะ ที่ตามมาเป็นเหมือนกันนะครับขอบคุณมากครับ
อืมอันนี้แก้วสวย
เดี๋ยวผมไปดูนะว่าพี่ส่งมาเท่าไหร่ ขอบคุณนะครับ เห็นพี่โบบอกพี่ ถูกหวยนี่
วันนี้ วันนี้พี่ป้อไม่ได้มาครับผม
แจ๋วเลย
อยู่อยู่ที่งานแล้วครับ
แจ๋วเลยครับ
เช้าผมวันที่สามสิบเจ็ดที่งานนวนครนะครับก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆนะครับคือเนี่ย
สวัสดีพี่บอลสวัสดีครับ
ดีใจนะชื่นใจมากสำหรับ
อมรนะครับขอบคุณนะครับความสุขมากกับพี่และพี่ปอนะครับผม
ทุกๆคนที่ที่มาดูที่หน้างานแล้วก็ เรารู้สึกว่าในวันนี้เรามีความสุขมากเรารู้สึกว่าวันนี้บ้านบารมี
ขอบคุณคุณพี่หนูเล็กนะครับสำหรับการกดติดตามนะครับ
แล้วก็บ้านน้องนุ่นเนี่ย อบอุ่นมากๆนะครับผมขอบคุณที่รัก
พี่บอลมาแล้วสวัสดีครับพี่บอล
พวกเรานะครับผม รักพวกเราแล้วก็รักแบบ รักกันจริงๆเลยขอบคุณมากๆเลยครับเป็นอะไรที่ดีมาก นะครับกลุ่มปิดไหว้ครูซื้อที่เพจนะเพจกลุ่มปิดเพจซื้อกลุ่มปิดไหว้ครูบ้านบารมีครับอ้าวมีเลี้ยงมาอีกห้าหกเจ็ดขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณระบบติ๊งห้าหกเจ็ดมากๆครับผม มีเลี้ยงมาอีก มอได้เท่าไหร่แล้วลูก
ของผมมันมันไม่ขึ้นไปขึ้นของแม่ไงผมใช้บัญชีแม่
อ่า บอกใครเขาติ๊งมาก็ส่งบอกหน่อยว่าติ๊งมาเท่าไหร่แล้วหนูจะเปิดดู
ใช่ใช่ มีมีมีคนมีคนส่งแล้วอันอันหนึ่งแต่ผมเปิดไม่ได้
ไม่แล้วหนูจะเปิดดูดูอย่างอื่นทำไมลูก
เออ ไม่ไม่คืออันเนี้ยคือผมเปิดจะเปิดดูรูปภาพแต่ผมเปิดไม่ได้ไง
ไม่ดูลูกเพราะว่าอะไรเพราะว่างั้นหน้าจอก็ดับดิ
อ๋อเหรอ
เออ คือเพลงเกี้ยวเนี่ยมันต้องใช้เวลาแต่งครับคุณแม่
สวัสดีขอบคุณสำหรับการกดติดตามหนึ่งท่านเลยนะครับขอบคุณพี่พิมมานะครับ
ขอบคุณน้องแยมครับสวัสดีครับพี่แนทสวัสดีครับ สวัสดีน้องเจ้าพิมพ์ด้วยนะครับ น้องเจ้าพิมพ์จ๋าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ สวัสดีคุณพี่แบงค์สวัสดีครับพี่แบงค์สวัสดีครับ
ก็เพลงเกี้ยวเนี่ยต้องใช้เวลาแต่งนะครับแล้วก็ต้องใช้เวลาซ้อมด้วยอย่างตอนนี้ผมมีเพลงร้องออกใหม่ผมก็ยังไม่ได้ซ้อมเลยเพราะว่าทำอะไรหลายอย่างจนแบบไม่ได้มีเวลาที่จะซ้อมเลยนะครับผม
ขอบคุณการกดติดตามนะครับจากคุณแมวเจ้าชีวิตนะครับขอบคุณนะครับคุณแม่ขอบคุณครับ
ก็เดี๋ยวจะหาอะไรใหม่ๆมาให้ดูกันเรื่อยๆนะครับ สวัสดีค่ะน้องเจ้าพิมพ์คืนนี้มาหรือเปล่าคืนนี้มาหาพี่นุ่นหรือเปล่า โอ้ยต้องรอดูเจ้าภาพนะครับว่าจะเป็นเรื่องอะไรนะครับ
ฝากทุกคนครับฝากทุกคนช่วยกันอ่า support ผมด้วยนะครับ
สวัสดี หนึ่งพัน คนด้วยนะครับฝากระบบติ๊งให้กันด้วยนะครับ ขอคนละหนึ่งติ๊งก็พอแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีพี่ออนิวพี่ออนิวสวัสดีครับสวัสดีครับพี่
ก็ใครเขียนนะครับบอกว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปคือไม่มีวันว่างแล้วก็คือขอบคุณมากๆนะครับที่สนับสนุนกันนะครับแล้วก็ทุกคนเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ผมมีงานเยอะขึ้น ทุกวันนี้มากๆแล้วก็น้องนุ่นก็ยังในส่วนก็เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ผมมีวันนี้ได้นะครับ
สวัสดีทุกคนนะ ฝากทุกคนช่วยกันเอ่อส่งอันนี้ก็ได้นะครับ
ขอบคุณมาก
ความหมายตรงนี้หรือว่าจะ
ๆชอบทำงานน่ะ
ส่งระบบ
อ๋อไม่ได้ไปใช่ไหมเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เนาะพรุ่งนี้มาเนาะ
ระบบจริงก็ได้ นะครับแล้วก็ส่งรูปภาพมาให้ผมจะได้รู้ว่าเออเท่าไหร่บ้างยอดเท่าไหร่เท่าไหร่
เอ่อกินไปบ้างแล้วครับผม
จะได้รู้ว่าใครเป็นคนให้มานะครับ
น้องกวางตุ้ง วันนี้ขวัญมาด้วยครับทุกคนเร็ว ติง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  พี่แนบมารับงานใกล้ๆหนูหน่อยได้เลย เมื่อไหร่ดีหนูหางานมาเลยเดี๋ยวพี่พร้อมไปรับเสมอ สำหรับเจ้าพิมพ์ สิบเจ็ดที่สายไหมเจอกันนะครับผมที่กรุงเทพน่าจะสนุกนะที่สายไหมอ่ะที่กรุงเทพอ่ะ
สวัสดีครับสวัสดีพี่ส้ม ครับสวัสดีพี่ส้มด้วยนะ
น่าจะสนุก ไปครับสิบแปดเพชรบุรีครับอ๋อ วันนี้พี่ป้อไม่ได้มาครับไม่ได้มาครับผม
พี่โบติ้งไปให้น้องอย่างติ้งให้เรียบร้อยแล้วครับขอบคุณนะครับ บัญชีติ้งศูนย์ติ้งใช่ไหมครับ
ห่ วง
อ่า
ห่วงนะพี
ใช่ครับใช่
่ ห่วง
พี่ยังไม่ได้กลับบ้านเลย
รู้หรือเปล่า
ดีค่ะน้องมอสสวัสดีครับพี่ส้มสวัสดีครับ
เอ้ยทำครีมทาใต้ตาแบรนด์บ้านบารมีเอ้ยก็เลิศอยู่นะแล้วจะมีคนซื้อไหมอะ ขายสำหรับคนดูที่ดูลิเกทุกวัน
พี่ยังไม่ได้กลับบ้าน
เล่นใหม่ได้ได้
กลับได้แล้ว
เล่นใหม่ได้ได้ใช้คืออะไรพี่
กลับได้แล้ว
พี่เบนว่าอะไร
แล้วก็ไปเจอกันเอ่อ
อ๋อไปเล่นไหนวันนี้วันนี้เล่นที่นครสวรรค์ครับทับกิจตายครับพี่เบน
ที่ไปเจอกัน
นอนเต็มที่ไหมครับก็นอนไปห้าชั่วโมงครับแล้วก็มานอนไปอีกสองชั่วโมงก็
คุณพี่
น่าจะเต็มที่ครับ
พลอยหรือพลอย
ห่วงจริงห่วงจริงจ้ะ
ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรอพี่บีเนาะพี่บีไปไหนอะทำงานเหรอ
ครับพี่บินขอบคุณมากมากครับผม ถึงแล้วครับผมไอครีมต้องเข้าถ้าทำขายจะมีคนจะจะมีคนซื้อไหมเนี่ย
แล้วก็ช่วงนี้ก็ระวังตัวด้วยนะพี่โบ
อะไรก็คือไอครีมไว้สำหรับท่านผู้ชมที่ชมลิเก รุ่งฟ้ากฤษฎาบารมี ผมเชื่อแล้ววันนี้ศูนย์ศูนย์เป็นเหตุจริงระบบติ้งโอ้ยขอบคุณสี่เก้าเก้าครับผมขอบคุณครับขอบคุณสี่ร้อยเก้าสิบเก้าระบบติ้งด้วยครับขอบคุณมากๆครับ เร็วทุกคนขอระบบติ้งหน่อยนะขอระบบติ้งรัวๆหน่อยขอระบบติ้งระบบแตกหน่อยคนละร้อยสองร้อย
ฉันนอนยันบ่ายพี่โบ
เรื่องอะไรครับวันนี้วันนี้เรื่องอะไรครับวันนี้ต้องถามทางคณะเจ้าภาพครับวันนี้ขวัญใจมาครับแต่พี่ป้อมไม่ได้มาครับ
พี่โบ ไปได้แล้ว ส้มอยากไปหาน้องนะพี่โบแต่ว่าหลังยี่สิบเก้า ไม่เป็นไรนะพี่ถ้ามีโอกาสก็มาได้ไม่เป็นไร
กำลังใจจ้าติงไปแล้วขอบคุณครับขอบคุณพี่ทิติมามากๆครับผม
ผมรอได้เสมอผมรอได้ ใครที่ไม่สะดวกมาจริงๆก็ไม่เป็นไรครับดูบันทางไลฟ์สดได้
นอนตีสองตื่นตีห้าตาจะไม่ไหวแล้ว <laughs> ผมดีใจที่ผมเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้พวกคุณมีขอบตากันนะ
ไม่พูดเลยใช่
อย่าโดนรำคาญจ้ะก็อย่างที่จะบอกทุกคนนะครับว่า
อยู่ข้างหลัง อาบน้ำมาแล้วอ๋อโอเคโอเคเข้าใจ
ฟังแนทข้างหนึ่ง จนงานผิดแล้ว
ขอบคุณพี่เฟิร์นคุณพี่บีเฟิร์นนะครับสำหรับโดนัทของครับ
<laughs> คืออย่างที่บอกนะครับว่า เรื่องทั้งทุกเรื่องเนี่ยครับ
ขอบคุณสำหรับผู้ติดตามนะครับ
เราทำตามใจทางคณะเจ้าภาพเพราะว่าทางคณะเจ้าภาพหาเรามาใช่ไหมครับส่วนหนึ่งทางคณะเจ้าภาพก็ต้อง
ครับสวัสดีทุกท่านนะครับ
เมื่อคืนสนุกมากใช่ไหมน้องเจ้าพิมพ์เมื่อคืนพี่เล่นเป็นไงบ้างโอเคเปล่าก็คืออย่างหนึ่งเลยเราต้องถามทางคณะเจ้าภาพว่า
ช่วยกัน ขอระบบติ้งให้ด้วยนะ ค่าที่พักแล้วก็
อยากดูเรื่องอะไรครับ
ตอนนี้ผมก็ทำ
ถ้าทางคณะเจ้าภาพบอกว่าเรื่องอะไรก็ได้เราก็จะจัดสรรให้
เอ่อชุดใหม่ชุดใหม่ต้องไปเอาวันที่ สิบแปดสิบแปดผมไปเอาชุดใหม่ละ โอ้ขอบคุณขอบคุณพี่เฟิร์นนะครับสำหรับโดนัทของครับ สิบแปดมิถุนาคือถ่ายแล้ว
รุ่งฟ้ามาฝากแฟนๆมิตรรักทั่วแดนทั่วลา
คุณ ชุดสีแดงแขนยาว
ครับผม
สวัสดีจ้าสวัสดีครับคุณแดนคุณแดนน้องมะตุ้มสวัสดีครับ
โอ้ไม่กล้าพีเคเขาแล้วครับผม วันนี้ต้องรอดูครับว่าเจ้าภาพจะให้เล่นเรื่องอะไรนะครับ
ขอบคุณดาวกุหลาบจากคุณพี่อ้อยครับ
ตลกที่พี่นุ่งกีไม่หยุดอันนี้อันนี้หาที่ที่ที่นุ่งกีอะ
รอดูโอเค เดี๋ยวได้ได้เห็นแน่ได้เห็นแน่
เงี้ยก็กีเนี่ย เรียงมาอีกแล้วจ้าสามสี่ห้าจ้าเมื่อกี้ห้าเจ็ดที่สามสี่ห้ามาแล้ว
ขอบคุณพี่สิริ สิริกรนะครับสำหรับการกดติดตามนะครับหรือว่าคุณพี่เอิญนั่นเองขอบคุณนะครับ
อ๋อ ขอภาษาเขมรหน่อยอ๋อขอเออขอภาษาเขมรหน่อยยังไงก็ฝากทุกคนช่วยระบบติงมาหน่อยนะครับธนาคารกสิกรไทยขอภาษาเขมรมาหน่อยฝากระบบติงสำหรับคืนนี้ด้วยวันนี้ผมเล่นที่นครสวรรค์นะครับทุกคนขอคนระบบติงคนละติงได้ไหมสวัสดีครับสวัสดีครับขอระบบติงคนละติงได้ไหม
รอดูอยู่นะขอบคุณครับจะทายจุดเขียวสองรอบแหละ
อันนี้พี่นามพี่นามให้ผมพูดภาษาเขมรแล้วแล้วผมขอระบบติงกันทุกคนด้วยนะ
เดี๋ยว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 ไปไปถ่ายสีดำให้ถ่าย เอ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยวเหมือนจริง
ไปถ่ายทีหลังนะ สวัสดีจ้านมอนน่ารักขอบคุณครับ
ก็ พ่อพ่อเป็นเขมรครับแม่เป็นคนตายครับผมผสมกันมาครับเป็นตายเขมรมาครับผม
ขับแนท อยู่ข้างหลังเนี่ยเนี่ยอยู่ตรงนี้
หมูเด้ง หมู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 เด้ง อ่า เอาอันนี้ผมพูดเขมรได้ฟังแล้วผมขอผมขอระบบติงหน่อยได้ไหมนะ
แบบว่าไม่ทายสีดำไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขอแบบราชบุรีแล้วดีกับบ้านโป
เดี๋ยวผมจะใส่ใส่ชุดเขียวก่อนฉากแล้วแล้วฉาก
่ ง นี่พี่ผมพูดหลายๆภาษามากเดี๋ยวผสมกันมั่วซั่วกลายเป็นเป็นคนพูดหลายสำเนียงไม่รู้เรื่องไป
ฉากหลังๆผมจะใส่สีดำให้ ให้พี่บอสถ่าย ไหม แอบขำพี่แนทมาก
อ่าแต่เดี๋ยวที่คนรักชายครับวันนั้นวันนั้นก็คือเป็นอะไรที่แบบพีคตกใจเหมือนกันว่าอ้าว
ขอบคุณดอกกุหลาบครับคุณธีรศักดิ์ขอบคุณครับ
อ้าวเอ้ยเขาพี่เขาพี่เขาพูดอะไรอ่ะ งวดหน้าเอาใหม่ครับยาย ส่วนส่วนเอาใหม่ อันยองครับอันยองครับ ขำจนท้องแข็งใช่ ผู้พันเหรอครับ โอ้โห พูดไม่ถูกแล้วไม่รู้ว่าอันอันไหนอันอันไหนเป็นจังหวัดไหนเนี่ยนี่อันนี้พูดผสมมั่วหมดละ เป็นคาคีบรู้ครับไม่คีบแล้วครับผมเป็นตัวตนของเราเนี่ยครับพวกเธอก็รักรักที่ตัวตนของเราใช่ไหมล่ะใช่ปะรักที่เราเป็นอย่างนี้ถูกต้องไหม
พี่เอิญสวัสดีครับพี่เอิญครับ ใช่ครับ
ถึงแล้วครับ เห็นครับขอบคุณมากๆครับผม โนมากขอบคุณครับ
อย่า
น้องนุ่นยังมาไม่ถึงครับมันเพิ่ง
อย่าอย่าอย่า อีกครึ่งอีกครึ่งชั่วโมงครึ่งชั่วโมงอะไรอ่ะมีอะไรอ่ะ
กี่โมงอ่ะ สี่โมงครึ่งเองทุกคน ดูสไนไม่จบเลยเดี๋ยวไปดูย้อนหลังกันได้นะทุกคนนะครับในเพจนะครับ
มีอะไรมีอะไรเกิดขึ้นครึ่งชั่วโมงคืออะไร
ฝากระบบติ๊งหน่อยนะครับ
คืออะไรพี่โบ อะไรอีกครึ่งชั่วโมงจะไปบ้านละโอเค
เฮ้ย
ไลฟ์ด้วยกันเหรอใช่ครับเขานั่งอยู่ข้างหลัง
เฮ้ย
อะไร
ง่วงโว้ย
อะไร อันนี้ มานั่ง
เอ้ย ครับรักที่ไหนเป็นยังไงอ่ะเอาหา
งงมาก
ถึงแล้วถึงยิงถึงแล้วเมื่อกี้เข้ามาเอาของไปแล้วครับยิงถึงแล้ว
คุณยายหัวหน้านั่งอยู่ข้างหลัง นั่งอยู่ข้างหลัง
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีน้องอ้อมและถามณีด้วยนะครับผม เริ่มเหมือนรุ่นประหยัดแล้ว <laughs> องค์อาสนัยพอดูได้ไหมหนู พี่กลัวเล่นไม่ดีอ่ะบางทีมันก็ บางบางวันมันก็เล่นดีบางวันมันก็เล่นไม่ดี <laughs> บางวันก็มั่นใจบางวันก็ไม่มั่นใจ
อยู่สองคน อยู่สองคนแต่ดูวุ่นวายมาก
เมื่อคืนจอดรถไกลหาไม่เจอ
ฉันเขินไม่หายเลย
บ้านแดงเดี๋ยวว่าจะทำครับผม พีเคกับป้าจะได้ไม่ง่วง
อะไร อะไรพี่โบอะไร
<laughs> น่ารักสวัสดีคุณพี่พัชรินด้วยนะครับผม
เซฮายเซฮายน้องมา
สวัสดีครับ ขึ้นต่อต่อทุกวัน <laughs> แล้วพอดูได้ไหมอะเอาจริงๆเราต้องถามลิเกด้วยกันนี่แหละว่าพอดูได้เปล่าไม่ดีบอกพี่นะ พี่จะได้ปรับปรุงและแก้ไข
บอกพี่แนทเบาๆ
บทส่งเน็ตมาก อะไร
คนดูผมบอกว่าบอกพี่แนทเบาๆดิ
ทำไม ทำไม
แม่พิมพ์แม่แม่มาด้วย
ใช่ครับยังเป็นพระเอกที่เล่นตลกได้นิดหน่อยครับ โซคิวครับพี่ขอบคุณครับ
ขำดี
ขอบคุณจ้าน้องสาว ไว้เจอกันนะ ไว้เจอกันนะหนู
สวัสดีคุณครูเมย์สวัสดีครับ พี่แนทเป็นพระเอกที่เล่นตลกได้นิดหน่อย
นี่ต่อคนน่ารักมากขอบคุณครับ
ใช่ใช่ใช่ ขอบคุณคุณสุดีการครับสำหรับการกดติดตาม
ไม่หน่อยครับ องค์อาสนัยบ้องตรงบ้องตรงขยงมังมึงเปียบ้องตรงขยงสเกงลิงมิงกอง
ใจร้ายกับน้องมอของยาย
โอ้นี่ขอบคุณระบบติงมากๆเลยนะครับที่ที่ให้มาสองร้อยนะครับระบบติง
จะไปว่ามันไม่ได้
เฮ้ยกูได้ยินนะเว้ย
อะไรอะ ไม่ได้พูดอะไรเลยใครยังไม่ได้นินทาอะไร
ไอ้มอสมันนินทาผมผ่านอะไร
<laughs>
ชอบน้องออยมากครับขอบคุณครับ
น้องบน YouTube และ
ป้าลงแล้วอ๋อ
พี่เลี้ยงสวัสดีพี่น้ำครับพี่น้ำสวัสดีครับ
เสียงเปลี่ยนเลยทุกคนกินครับผม
ขอบคุณพี่พรนะครับสำหรับการกดติดตามครับ
ฝากระบบติงด้วยนะครับทุกคนเดี๋ยวแน็กก็จะลงแล้วเหมือนกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปซ้อมงานต่อนะครับ
ใช่ใช่ใช่ เสียงดังเสียงดัง
อ่ะ ห้าทีสุดท้ายเนี่ยขอระบบติ้งแบบรัวๆแล้วป่ะระบบติ้งระบบแตกแล้วเดี๋ยวทำพวงมาลัยไปติดคืนนี้
ขอบคุณพี่แอนแอนครับสวัสดีพี่แอนแอนนะ
ฝากระบบติ้ง ห้าทีสุดท้ายก่อนจะลงครับ
ใครฟินพี่นะพี่โบอ่ะ
จัดมาครับ ขอเริ่มระบบติ้งห้าทีสุดท้ายจัดไปเลยครับ
ฟินเลยชอบเลยสวัสดีคุณ
ลุย
พี่ชาบูสวัสดีครับ
วันคือก่อนเล่นทุกครั้งอ่ะผมจะแบบว่าเหมือนแบบไปแกล้งคนนู้นแกล้งนี้เพราะว่าทุกครั้งมันเป็นทริคของแต่ละคนจริงๆนะคือผมอ่ะทุกครั้งที่ก่อนจะเล่นอาสไนเนี่ยผมจะต้องแบบทำอารมณ์ให้ดีๆเข้าไว้แล้วก็
มารถ แม่พิสมัยเหรอคะใช่ครับ
แล้วก็เดินเดินไปหยอกคนนู้นเดินไปหยอกคนนี้เดินไปแบบเหมือนไป energy แบบให้มี energy แบบความแบบความความแบบความยิ้มแย้มอะความสุขอะแล้วมันแล้วมันจะทำผลงานออกมาได้ดี
บอกพี่แนทว่ายาย
ไลฟ์ไม่ได้ครับตอนแต่งหน้าเดี๋ยวโดนหักตังค์ครับ
ไม่ใช่ใช่
ทุกคนขอระบบติ้งหน่อยแล้วมาขอบคุณพี่ทุเรียนด้วยครับได้ยังล่ะ
อ้วนละ ฮะ
ได้ยังล่ะขอบคุณครับ
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วคนหนึ่งแล้ว
ขอบคุณครับแล้วระบบติงให้สวัสดีพี่แมว
พี่โบเขินน้อง
ขอบคุณระบบติงครับแล้วทุกคนระบบติงห้าทีสุดท้ายสวัสดีคุณเจเล่ด้วยครับสวัสดีครับใช่ครับมันเป็นกฎครับผมว่าห้ามไลฟ์เอ้ยห้ามไลฟ์ตอนแต่งหน้านะครับเป็นกฎครับถ้าไลฟ์ตอนแต่งหน้าโดนหักสองร้อยแล้วเมื่อคืนเติ้ลกับบิวโดนครับ
อะไรเนี่ย ใช่ครับ ใช่ ใช่ ใช่
ใช่ครับผม
ใช่
แล้วถ้าพูดตามผมมาผมจะไล่ลงจากรถเลยครับผม
อ๋อหมายถึงพี่บิว
เออมึงอ่ะ <laughs> หนึ่งสามตัวไปแล้วขอบคุณพี่น้อยครับขอบคุณครับมาเร็วทุกคนระบบติ๊งระบบแตกมาเลยห้าทีสุดท้ายก่อนที่เราจะลงกันไปนะครับผมแล้วก็
ยายโอนให้แล้วนะขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณยายน้องการ์ตูนด้วยนะครับ
เดี๋ยวก็เดี๋ยวไปชมไปชมไลฟ์กันนะครับ
How much how much
ไลฟ์วันนี้ไลฟ์ทางเพจ รุ่งฟ้ากฤษฎาบดี
how much ที่แปลว่าเท่าไหร่
ขอบคุณคุณแม่หมูด้วยครับน้องนุ่นเขาไม่เคยน้องนุ่นเขาจะเขาไม่เคยไลฟ์เป็นปกตินะครับทุกคนคือทุกครั้งที่เขาไลฟ์อ่ะเขาจะไลฟ์ขายของเขาก็จะไม่โดนเพราะว่าเขาจะมีระบบงานของเขาอยู่เขาจะไม่โดนคือเพราะว่าเขาไลฟ์ขายของแต่ถ้าหมดเขาไม่ได้ขายของเขาก็ไม่ไลฟ์
เท่าไหร่ ถามมาสวัสดีครับพี่ชาบูสวัสดี
เขาก็ทำตามกฎเหมือนกันเนี่ยนุ่นเขาเป็นคนน่ารักอย่างงี้ยิ้มหวานๆที่
สวัสดีครับโอ้สวัสดีคนดูทั้งหกสิบกว่าท่านด้วยนะครับสวัสดีครับ
เนี่ยแค่หก
รู้เยอะจริงๆไม่
หกสิบกว่าท่านเนี่ยคนละ หกสิบกว่าท่านเนี่ยขอสิบคน
เขารู้หมดมั้งอะ
หกสิบกว่าท่านอ่ะ
พี่โบเปิดเผยขนาดนั้น
ขอคนละคนละร้อยก็พอแล้ว
พี่โบเขินแล้วพี่ชาบู
ขอบคุณคุณพี่สุภัทราด้วยนะครับผม
สวัสดีครับพี่แคทครับ
ส่วนประกอบสำคัญใช่ครับส่วนประกอบเป็นสิ่งสำคัญนะครับทุกคนในฐานะเป็นล้วนเป็นสิ่งสำคัญทั้งหมด
ไม่น่าอวดนะอวดได้ไม่เป็นไรหนูจะเงียบมอสไปกับพี่แนทหรอเปล่าครับอาอาศัยรถเขาอยู่ครับพี่ปิดทันนะ
โดนพี่นุ๊กแกล้งจนโดนขัดหลังใช่ครับนุ๊กแกล้งเก่งครับ
เขาเขินตั้งแต่เมื่อคืนใช่อย่างที่บอกโอ้โหดูออกดูออก
เต้นยังไม่เจอถุงเท้าว่าคือมันบอกว่าขำมากที่บอกว่า
คุณ แล้วก็ติดตามครับเพื่ออยู่ท่อใครเขินใครพี่โบอะไร
ผมเต้นแล้วถุงเท้าหายไปเลยพี่ ขอบคุณระบบติ้งครับ
สวัสดีครับ
ระบบติ้งสามนาทีสุดท้ายครับเดี๋ยวนะจะลงแล้วครับทุกคน มาครับสามนาทีสุดท้ายครับ สามนาทีสุดท้ายระบบติ้งครับผมขอสามนาทีสุดท้ายนะทุกคนระบบติ้งครับเดี๋ยวนะจะลงแล้วครับ
อยู่ละมอสนั่นคืออะไร
สวัสดีครับพี่ก้อย
ไม่ก็ไม่เคยแบบเอออะไรอย่างนี้ไง
ได้ครับผมใครนั่งอยู่ข้างมอสครับ สวัสดีพี่เอกครับผม ใช่ครับน้องเต้ยเป็นคนความสามารถเยอะเก่งครับเก่งอีกคนหนึ่งเลย มามามาสามนาทีสุดท้ายสองนาทีสุดท้ายครับ
งอนผมกัน
ในขณะที่ทุกคนเล่นต่อเติ้ลยังเดินหารองเท้าใช่ครับ
อ้าวงอนกันซะแล้ว
ขอบคุณระบบติ้งครับขอบคุณครับมาเลยทุกคนมา
ขอบคุณสำหรับ ตามครับขอบคุณพี่ตะวันที่
ขอระบบติ้งระบบแตกเลยมามา
ใกล้รับนะครับ
ต่อไปนี้คงขอบตาดำทุกวันครับจริงครับจริงครับขอให้ขอบตาดำทุกวันไปเลยนะแล้วก็ไปนานเด้อ
สวัสดีนะครับสวัสดี สวัสดี ชาว ชาวแก๊งพูดไปเรื่อยสวัสดีนะครับสวัสดีพี่เอสวัสดีครับ
พี่นายโดนทีบ่อยมาก
สวัสดีคุณบัวทิพย์
อีกสองนาทีใช่ครับแก๊งตะบินไม่ได้มาครับมาไปเจอกันพรุ่งนี้ครับผม
สวัสดีครับสวัสดี สวัสดีพี่พลอยพี่พลอยสวัสดีครับ
น้องขวัญมาครับ ใครบ่นอยู่ข้างน้องมอสครับน้องมอสเขาก็ช่วยคุณพ่อคุณแม่แบ่งเบาภาระครับเพราะว่าคืนนี้น้องมอสก็ต้องไปเปิดห้องนอนเหมือนกันน้องมอสเขาก็เลยช่วยคุณพ่อคุณแม่แบ่งเบาภาระด้วยการมาหาระบบติ้งหาค่าห้องครับ
จำได้
วันนี้รอดูครับจะเป็นเรื่องอะไรนะครับผม
พี่ทำไมเรา
ติ้งรัวๆกันเลยครับทุกคน อ่ะน้องบิวมาแล้ว เดี๋ยวผมจะต้องไปทำงานก่อนนะครับทุกคนยังไงเดี๋ยวไว้เราไว้เจอกันนะครับผมก็
มาแล้วมาแล้ว
ขอบคุณทุกคนนะครับสำหรับระบบระบบติ้งที่มอบให้กันด้วยนะครับผม ก็ขอให้ทุกคนงวดหน้าถูกหวยนะวันนี้โอ้ยขอบคุณครับใครตองหนึ่งสี่ตัวมาเนี่ย ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณที่รักเอ็นดูกันนะครับ
อะไรบอก
ถ่ายรูปกันหนึ่งรูปแล้วหนึ่งสอง
โอ้ยขอบคุณดอกกุหลาบครับจากพี่จีช็อคนะครับขอบคุณครับ ก็ได้